ไฟไฟ ใส่ไฟไม่ดับเลย
ของพ่อฉันก็มีนะแบบไฟแบบนี้นะ
อ้าวทำไมไฟอาย เสียสายตาจังเลย
เสียฉันจะอด
ทำไม เต่าเต่า
เรามาปั้นน้องเต่ากันดีกว่าเนาะ ร้องเพลงเต่าให้ฟังหน่อยสิ เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำหัวมันมันทำหัว
เป็นแบน
ฉัน ทำโอ้ย
นี่ไงเต่าฉัน นี่ไงตามัน
โอ้ยตัวแบนแบนเนาะพ่อใหญ่เอ้ย
ก็แบนแท เต่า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 ตุ้มเตี้ยม
เต่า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 ต้วมเตี้ยมอะไร
อ้าวทำไมเต่าเธอก็มีหลายขา
ฉันเอาออกแล้วเป็น เต่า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 ต้วมเตี้ยมเต่าเต่า
เตี้ยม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 
เต่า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 ต้วมเตี้ยม เต่าเต่าต้วมเตี้ยม
อะไรมันวะ
เต่าเต่าเต่าต้วมเตี้ยมเต่าเต่าต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยม
นี่ไงปากมัน ตรงบัน นี่ไงตามัน นี่ไงตามัน ยังไม่เห็นหูเลย อ้าวทำไมตีนมันจะสูงมากวะ อยากได้ไหมเนี่ย ตีนมันนี่หลุดอีกแล้ว
โอ้ยเฮ็ดแบบมึงโป้ก็ได้ตัว เอาชันชัน
ฟังแบบง่าย ตาหลุดเลย คอหลุดเลย
เต้นระบบเป็นเทน โอ้ยว่าท่านเสร็จ
ไออิงอิง เลิกเลย เลิกเลิกไอเต่าเต่าตุ้มเตี้ย
แค่เล็กเล็ก
โอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลย ก็จะเสร็จแล้วครับ หยิบใส่มือหยิบใส่มือ
เต่า
หยิบใส่มือ แดงนะ ชูครับชูขึ้น
ไอ้ขาหลุด ใส่
ยิ้ม พูดสิครับน่ารักไหมครับ
นี่ไงบินเป็นแล้ว เต่าเอา
เจ้าเจ้าเจ้า
อ้าวเต่า
เจ้ามันมีชีจ้า
อ้าว เต่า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 มันมีสี่ขาเดินมาห้าขา
โอ้ยชีขา มันแม่หน้าขา
นี่ไง นี่ไงตัวเต่า
โอ้ยเด็กข้างนอกของเจ้าของ
เละ